ให้แก้ตัวไงฝันไป
ขอลดคีย์ครับ
โห หมดกัน
ใจเลยตาก็ได้ให้พบศพ
โอ้ยสบายนี่สบายเลย
เธอนี่จะได้แก้ตัวไง ตอนนั้นหลุดความเป็นตัวเองไป
ไปอยู่ที่ไหน ปวดเราลองรังสุดได้แค่นี้คนใจดู
เฮ้ย
ไม่รู้จะว่า
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยน
ลีดเดอร์มา ใช้นั่นก็เฮ้ย
นี่ครับ
ไม่มีตำเหนื่อยครับไม่มีตำเหนื่อยหรอก
ว่าปากตลอดเวลาด้วย
อะไรไม่มีต่อมเหงื่อคืออะไรคะ
ไม่มีต่อมเหนื่อยครับ
กระโดดได้เรื่อย
พี่ตาเหนื่อย
ค่อยๆ drop ลงแต่หนูยังเต้นอยู่
ไปน่ารักน่ารักนี่ไป
ดึงดึง แต่ก่อนต้องประมาณว่า
ไม่ยอม มือขึ้น
สายตา
แต่ก่อน
ด้วย
นำแอโรบิก อย่าจอ
นี่ดีถ้าได้คู่เปรี้ยวนี่ แย่
กินหัวคนดูทั้งหมดตา
เปรี้ยวก็
สนุกแบบหุบปากไม่เป็นต้องอ้าปากตลอดเวลาทั้งสองคน
คนนึงก็อ้าแล้วจะหักหน้ามานิดนึง อีกคนนึงก็ คนดูเฮ้ย
ใจร้ายไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่ไหน
ยังชี้เข้าอยู่
เฮ้ย นี่แหละ
เนี่ยแหละว่าชีวิตไม้แก่ดัดยากอย่างเงี้ย
มาก
พี่โจวัวแก่
โอแก่เราคอก
พี่โจวัวแก่
ทำไมครับกูแก่น้ำรถกูแก่อะไร
วัวแก่ลืมตีฟ
โอแก่เราคอก
ลืมทิป
กูแก่อะไรวะ
โอแก่ให้ผูก
ที่เหลือไปคิดต่อเอาเอง
ก็เห็นอยู่กับแดนเซอร์แล้วก็อย่างนั้น ถึงเรียกวัวแก่
เสื้อก็ไม่ใช่ยาอ่อน
ใช่ที่มีแดนเซอร์พี่โจจะเสียจริตทันที
ไม่ว่าจะมีแดนเซอร์ที่ไหนนะคะพี่โจก็สูงกว่า
พี่โจเขาพร้อมที่จะทิ้งไมค์ตลอดเวลา
แดนเซอร์ เฮ้ย
เพลงเสียไหมคราวที่แล้ว
ทำไมคะลูก
เธอแดนเซอร์จะวิ่งมาแล้วก็กลิ้งคุกคุกคุกแล้วก็
พี่โจก็ตะลึงพร้อมที่จะทิ้งไมค์ตลอดเวลา
โจเกือบลืมตัวกลิ้งไปด้วย
ไม่ร้องแล้ว
มาแล้วก็ฉีกขาปุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ พี่โจจะลืมว่าท่าแรกเต้นไงวะ
อ๋อสมาธิไปหมดเลย
อยู่กับแดนเซอร์
เราไหล
ก็เพลงแรกของผู้หญิงเนี่ย มีแดนเซอร์ป่ะไม่มี
ไม่มี
เพลงไหนที่มี
สาวๆปฏิบัติการ
เต้นตรงเสา
อ๋อเพลงพี่พาดใช่ป่ะไอพี่พาด
ไม่รู้ไม่ได้ดูพี่พาด
เพลงที่ใส่ชุดหนัง
ไม่ได้ดู
ดำ
เพลงกุ๊ก
เสียไหมเออ
โอ้เพลงกุ๊กเพลงกุ๊กไม่ได้ดูกุ๊กเลย
ดูแดนเซอร์
ครับ
เสา
มองแต่แดนเซอร์จริงๆด้วย
พี่มองไปยังไงพี่ก็เห็นกุ๊กอะ
พี่โจต้องมีสติ
ถือว่าเด่นกว่าแดนเซอร์ที่สุดเลยแบบปู
นะเพราะว่าเขาตัวเล็กไง
ไก่เหมือนดอกหญ้าวันนั้นนะ
ดูว่าเห็นออกมาหน่อยไม่งั้นแบบ
ตัวมีอยู่แค่นี้ผมเบลอ
ไปเลยดีกว่า
ต้องนับจังหวะเร็วด้วย
เลือดออกตามรอยฟันด้วยสิ เฮ้ยมีที่ว่าพัชชาแล้วทิชชู่ทิชชู่
อ๋อที่ชั่ว โอ้ยตราบาป
ก็
เฮ้ยวันน้ำร้องคนมันรัก
ดำอะไรอ่ะ
ตากล้องรีบตัดภาพใหญ่เลยครับ แล้วเปรี้ยวเดินลงแคทวอล์ก ตอนนั้นผมผมเดินตอนที่เปรี้ยวร้องผมอุ๊ยผมเดินไป
มันสั้น
ข้างหลังกินน้ำตรงมอนิเตอร์ แล้วเห็น พี่ข้างหลังเขานั่งดูจออยู่แล้วเดินเปรี้ยว เปรี้ยวเดินเข้ามาแล้วแบบ ก็เปรี้ยวเดินเดินเดินมาใช่ป่ะแล้วกำลังแบบกำลังวืดเลยกำลังแหงแล้วกล้องรีบตัด รีบตัดโอ้โหพี่เป็นคนตัดพี่คงโอ้ย
แบ็คโฮ
โอ้ย
จะไปถ่ายอะไรคะ
ถ่ายแล้วเลื้อยรอบขาไปเรื่อยๆกล้อง
ก็เป็นเรื่องที่ดี
ก็ต้องมา
นะครับว่านมีสามครับ